สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็มีคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามมาฝากเพื่อนๆครับหลังจากที่เวียดนามนะครับพ่ายแพ้ต่อทีมสโมสรจากคาซัคสถานไปเมื่อวานนี้นะครับวันนี้เกอร์เก็บตกควันหลงคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเกมเกมนี้นะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทางเวียดนามเขาก็มีโปรแกรมการแข่งขันนะครับในการจัดขึ้นมานะครับของทางเวียดนามเขาเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเมื่อวานนี้นะครับทางเวียดนามเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้ให้กับสโมสรจากคาซัคสถานไป สามต่อศูนย์ เซตเลยนะครับเพื่อนๆ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม นะครับส่งผลทำให้ตอนนี้ครับคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเนี่ยค่อนข้างที่จะเดือดพอสมควรครับเพราะว่าทีมชายของพวกเขาเนี่ยก็พ่ายแพ้กับทีมชาติไทยและอินโดนีเซียนะครับมีวันนี้เนี่ยเจอกับทางด้านของฟิลิปปินส์พวกเขาจะสามารถชนะฟิลิปปินส์ได้หรือไม่เป็นสิ่งที่ต้องมีความ challenge มีความท้าทายกับเวียดนามพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าพวกเขาแพ้ฟิลิปปินส์เนี่ยเท่ากับรายการซีวีลีกพวกเขาจะไม่ชนะใครเลยนะครับเพื่อนๆและทีมหญิงครับพวกเขาครับก็พ่ายแพ้กับทีมสโมสรจากคาซัคสถาน สามต่อศูนย์ เซตนะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องบอกว่าส่งผลร้อนแรงพอสมควรเกี่ยวกับคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามนะครับซึ่งมีคอมเมนต์ออกมาเยอะพอสมควรครับและคอมเมนต์จะเป็นอย่างไรวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้ครับไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าเกมเกมนี้พวกเราเนี่ยมีสภาพจิตใจที่อาจจะต้องเพิ่มเติมและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพูดกันตรงๆว่าเกมเกมนี้พวกเราผิดพลาดกันเยอะมากๆฉันคิดว่าพวกเราจะต้องลดความผิดพลาดลงให้ได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดถึง โฟร์ ที จริงๆฉันคิดว่าถ้ามี โฟร์ ที เนี่ยการเล่นของพวกเราน่าจะดีมากขึ้นกว่านี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการเล่นของพวกเราเนี่ยไม่มั่นคงเอาซะเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดถึง โฟร์ ที จริงๆนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรานั่นก็คือพวกเราสูญเสียจิตวิญญาณในการเล่นฉันคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องควบคุมให้ได้ในเกมถัดไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าเกมเกมนี้มันเกิดจากความตึงเครียดพวกเราไม่สามารถที่จะเอาชนะพวกเขาได้หมายถึงคู่ต่อสู้นะครับสโมสรจากคาซัคสถานนะครับ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ โฟร์ ที ไม่อยู่กับทีมเรานั่นหมายความว่าทีมเราเนี่ยไม่สามารถมีลูกเล่นที่หลากหลายอะไรได้มากมายฉันคิดว่าถ้า โฟร์ ที อยู่ในทีมจะกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะได้สิ่งนี้คือสิ่งที่เราจะต้องไปปรับปรุงและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการโจมตีของเวียดนามและกลยุทธ์ของเวียดนามเนี่ยดูจะไม่ค่อยมีความหลากหลายมากสักเท่าไหร่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันรู้สึกว่าเหนื่อยจริงๆนะฉันคิดว่าพวกเราจะต้องเพิ่มเติมกลยุทธ์ให้มากกว่านี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสภาพจิตใจของพวกเราไม่ค่อยดี คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราจะต้องสู้เราจะต้องทำให้ได้ดีกว่านี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยจะต้องเสริมในเรื่องของทักษะวิธีการเล่นที่ดีกว่านี้นะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราจะต้องทำให้ได้พวกเราจะต้องแก้ไขให้ได้สิ่งที่พวกเราผิดพลาดไปในเกมเกมนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นการแข่งขันที่อึดอัดมากๆฉันคิดว่าพวกเราจะต้องเพิ่มเติมสิ่งที่ดีกว่านี้เพิ่มเติมอะไรหลายๆอย่างในเกมเกมต่อไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการแข่งขันของพวกเราเนี่ยดูจะอึดอัดมากๆผลสุดท้ายออกมาเป็นแบบนี้คือสิ่งที่พวกเราต้องปรับปรุงโดยด่วน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาพูดประมาณว่าถ้าเล่นไม่หลากหลายแบบนี้พวกเราเนี่ยจะไปไหนไม่ได้ไกลและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดถึง โฟร์ ที จริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือพวกเราจะต้องเก็บชัยชนะในเกมต่อไปให้ได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าต่อให้พวกเราพ่ายแพ้แต่ฉันคิดว่าเกมต่อไปเนี่ยจะกลับมาได้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าสโมสรจากคาซัคสถานเนี่ยทำได้ดีจริงๆพวกเขาแก้เกมมาเป็นอย่างดีและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือพวกเราต้องดึงสภาพจิตใจสภาพร่างกายกลับมาให้ได้พวกเราจะต้องกลับมาให้ได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการเล่นของพวกเราเนี่ยยังดูเอื่อยๆยังดูไม่กระฉับกระเฉงอะ feeling เขาบอกประมาณว่าการเล่นของพวกเราเนี่ยยังดูไม่คล่องตัวเท่าไหร่ฉันคิดว่าพวกเราจะต้องดึงสิ่งสิ่งนี้กลับมาให้ได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยจะต้องพัฒนาขึ้นไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกเราก็จะไม่ชนะทีมไหนเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่ากลยุทธ์ของเวียดนามเนี่ยควรจะมีหลากหลายกว่านี้นะกลยุทธ์ของพวกเราเนี่ยดูจะมีน้อยเกินไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเจอกับคาซัคสถานครั้งนี้เนี่ยพวกเราสู้เขาไม่ได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าชัดเจนเลยว่าเกมของเวียดนามเนี่ยดูมีความที่อึดอัดมากๆในการเล่นพวกเราไม่สามารถวางบอลได้ในลักษณะที่เป็นกลยุทธ์เลยสิ่งที่เวียดนามทำเนี่ยแตกต่างจากทีมชาติไทยพอสมควรทีมชาติไทยมีกลยุทธ์ที่ดีพวกเราตามหลังเขาแน่ๆถ้าได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งประมาณว่าพวกเราตามหลังเขาไปไกลอีกแน่ๆถ้าได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ จริงๆเวียดนามพวกเขาก็จริงๆโมเดลในวิธีการเล่นก็คล้ายๆเรานะคือเราเห็นบอลสูตรของเวียดนามมากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า ตัวตีของเวียดนามเนี่ยอาจจะไม่ได้มีหลากหลายเท่าทีมชาติไทยนะอันนั้นตอนนี้เขาอาจจะมีแค่บิสตูเยนนะครับแต่ว่าของไทยเราเนี่ยบิ๋มเพียวบีมเดี๋ยวมีโมเมลงมาเดี๋ยวมีน้องสองลงมาอะไรแบบเนี้ยของเรามีตัวตีที่มันหลากหลายมากกว่าของเขาตอนนี้เหมือนจะพึ่งบิสตูเยนคนเดียวนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยเขาคิดถึงทางฝั่งของ โฟร์ ที นะครับว่า ถ้าถ้าได้มาเล่นก็คงจะดีกว่านี้นะครับอันนี้เป็นมุมมองของทางแฟนๆเวียดนามเขานะครับเพื่อนๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่าฉันรู้สึกว่าทีมของเราเนี่ยเล่นได้อึดอัดมากๆฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยน่าจะได้สักเซตนะแต่พวกเราก็พ่ายแพ้สามต่อศูนย์ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นแมตช์ที่ฉันรู้สึกว่าพวกเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ายิ่งเราเล่นมากเท่าไหร่พวกเราก็ไม่สามารถทำอะไรคาซัคสถานได้เลย และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเราจะต้องกลับมาในเกมต่อไปและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าหนทางยังอีกยาวไกลคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคิดถึง โฟร์ ที และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมต่อไปที่เราจะเล่นเนี่ยเป็นเกมที่หนักแน่ๆพวกเราจะต้องดึงสมาธิและความมั่นใจกลับมาให้ได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นบทเรียนอันล้ำค่าคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่เวียดนามจะต้องแก้ไขให้ได้พวกเราพ่ายแพ้อย่างไม่ได้เซตเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าคิดถึงทานที่ทานทุยตลอดไปและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราควรจะมีการแก้เกมควรจะมีกลยุทธ์ควรจะมีวิธีการเล่นที่สามารถเอาชนะคาซัคสถานได้แต่วันนี้คาซัคสถานดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเนี่ยเล่นด้วยความมั่นใจมาโดยตลอดฉันคิดว่าพวกเราจะดึงความมั่นใจกลับมาในเกมเกมหน้าได้นะและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งต้องบอกว่าดุเดือด มากๆนะครับดุเดือดมากๆนะครับสำหรับทางด้านของแฟนๆเวียดนามนะครับซึ่งวันนี้นะครับเวียดนามนะครับก็จะมีลงเล่นกับสโมสรจากเกาหลีครับเพื่อนๆนะฮะเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับก็เป็นเวลาที่ทีมชาติไทยของเราผู้ชายนะเจอกับทางด้านของอินโดนีเซียด้วยเลยครับซึ่งแอดก็จะเขาเรียกอัปเดต ไปพร้อมๆกันแหละเพื่อนๆเดี๋ยวอาจจะบอกกล่าวในไลน์นะครับเพื่อนๆอ่ะก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเก็บเป็นควันหลงเก็บตกมาฝากเพื่อนๆกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับกันภัยไทยวิวัฒน์
เธอไปต่อประกันรถยังอะ
ยังแพง
แพงก็ต้องซื้อไหมรถชนมาทำไงอะไม่คุ้มนะ
ประกันภัยไทยวิวัฒน์ครับ ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์คิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับ หยุดขับก็ไม่คิดเงินแม้จอดไว้ก็คุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประกันรถเปิดปิดยังไงอะ
เปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect บริการแจ้งเหตุแบบเรียลไทม์ผ่านแอป เราคิดมาเผื่อแล้ว ประกันรถเปิดปิดประหยัดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอเคไหม
อืม
ซื้อเลย ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต